กราบขอโทษ <coughs> กราบขอโทษท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าผมต้องสอบเคลียร์งานค้างนะครับท่านผู้ชมครับ ผมกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิป ผมจะพยายามลงคลิปให้มากที่สุดนะครับ และจะลงคลิปทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คุณจะได้ดูคลิปผมนะครับ กราบขอโทษที่ไม่ลงคลิปด้วย ผมจะลงคลิปนอกเหนือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เมื่อจริงๆแล้วผมก็จะลงเสาร์อาทิตย์เสาร์เสาร์ถึงอาทิตย์นี่แหละ ก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ก็กราบขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิป บ๊ายบาย